สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่จ่อยพาลุยเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง วันนี้สิพาพี่พาน้องมาแพ็กกระเทียมขายจ้ะพี่น้อง แพ็กกระเทียม ชาวบ้านเพิ่นซื้อมาจากตลาดจ้ะพี่น้อง แม่จ่อยก็เลยสิมาเฮ็ดแพ็กใส่ถุงไว้ถ้าขาย เฮ็ดถุงละ 10 บาท 10 บาทเนาะจ้ะพี่น้อง มาเฮ็ดนำกันเลยจ้ะ อันนี้ถุงอาจสิใหญ่ ถุงรุ่นใส่ก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้อง เฮาก็ใส่ไปตาม อยู่ตลาดถุงน้อยๆ เนาะจ้ะพี่น้อง 10 บาทสิได้อยู่ 12 จีบ นี่ 12 จีบ จีบเดียวนี่น้อยๆ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 นี่จ้ะพี่น้อง 10 บาท ตามท้องตลาดเนาะจ้ะพี่น้อง ตามท้องตลาด ปล่อยลมออกก่อน ปล่อยลมหลายเกินไป จ้ะพี่น้อง เฮาก็ได้แล้ว 10 บาท ได้แล้วจ้า ได้ถุงหนึ่งแล้ว ใส่ถุงที่สอง ช่วงนี้บ่มีงานจ้ะพี่น้อง แม่จ่อยก็ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 อีกหน่อยนึงเฮาก็ใส่ 13 เลยจ้ะพี่น้อง 10 บาท ช่วงนี้บ่มีงาน แม่จ่อยก็หาบักขามขายแหน่ หาบักขามขายแหน่ เฮ็ดจิ๊กๆ จ๊อกๆ ขายจ้ะพี่น้อง มื้อละ 10 บาท 20 บาทยังดีจ้ะพี่น้อง เข้าครอบครัว นี่จ้ะ ให้สองถุงแล้วพี่น้อง สองถุงแล้วจ้า จ้ะ มีหยังขายได้ขายเบิดจ้ะพี่น้องซุมื้อ คันผู้ใดบ่อายทำมาหากินเนาะจ้ะพี่น้อง คันเฮากล้าขาย เขาเจ้าก็กล้าซื้อนำเฮา แต่แม่จ่อยบ่ขายของสด แม่จ่อยสิขายแต่ของแห้งๆ สามถุงเลย เศษกะติกจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง บางมื้อแม่จ่อยก็เข้าป่าอ้อย เอาซุแนวจ้ะพี่น้อง เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า ไปตัดอ้อยกับมื้อละ 100 200 ค่ะพี่น้อง มื้อละ 100 กว่าบาท อยู่โดนบ่ได้ ว่าฟ้าวมาฮับลูกสาวไปโรงเรียน นี่จ้ะ 10 บาท แต่กีบจัมโบ้โฮริจ้ะพี่น้อง แพ็คไปเรื่อย ซื้อกันกะผู้คุ้นเคยกันนี่แหละจ้ะพี่น้อง ขามนี่เก็บนำก็บ่ทันจ้ะ ที่คุณยายเฮ็ดยูทูบนำกันเนาะจ้ะ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าเอาบักขามฝากมาหายายเด้อ บาดนี้ก็เลยบ่ได้ฝากจ้ะพี่น้อง มันบ่พอสิได้ฝากไปหาเพิ่น ที่บ้านก็ได้ขายดีจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ พ้อกัน คลิปสั้นๆ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปยาวหลายกะซีเรียสจ้ะพี่น้อง เบิ่งกันหลาย นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ งามบ่จ้ะพี่น้อง ถุงละ 10 บาท 10 บาท จ้ะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะพี่น้อง แม่จ่อยสิกรอกกระเทียมให้มันแล้วก่อนจ้ะพี่น้อง คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ ถ้ามีตนชาติก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกคำถาม ทุกคำตอบจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จากใจจริงของแม่จ่อยพาลุย Channel เนาะค่ะเนาะ มื้อหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ